สนับสนุนโดยสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ และไอคอนสยาม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการการตลาดเงินล้านค่ะ วันนี้คุณผู้หญิงต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเพนจะพาไปเสริมความสวยความสดใส พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ต้อนรับซัมเมอร์ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ พร้อมกันยังคะ พร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะ สยามพารากอน Global Shopping Destination ศูนย์กลางการช้อปปิ้งระดับโลก ตอกย้ำผู้นำวิสัยทัศน์ ผู้นำความคิดสร้างสรรค์ The Visionary Icon และยังคงได้รับความไว้วางใจจากพันธมิตรและร้านค้าต่างๆ ตลอดจนสร้างประสบการณ์แปลกใหม่และเหนือระดับให้กับลูกค้าเพื่อเป็นที่หนึ่งในใจผู้คน โดยเฉพาะโซน beauty ที่ชั้น สอง และชั้น สาม ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จึงขยายพื้นที่มาที่โซน Bright Space ชั้น สี่ ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเพื่อให้คุณผู้หญิงที่รักสวยรักงามได้เติมความสดใสหลังไปเที่ยวสงกรานต์ซึ่งที่ Beauty Gallery โซน Bright Space มีผู้ช่วยในการดูแลคุณค่ะ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้ค่ะเพนก็อยู่ภายในร้าน ดี ไอ ไอ แล้วนะคะ ร้านนี้เป็นสาขาล่าสุดที่มาเปิดที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ความสวยความงามนี่ไม่พร่องเลย น่าสนใจขนาดไหน มีกลยุทธ์การตลาดอย่างไรนะคะ มาพูดคุยกับคุณหมอปาร์ตี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โห สีสันแบบว่าดูหรูหรามากนะคะสว่างให้คุณหมอเล่าเป็นฟังก่อนว่า
สว่าง ครับผม
ดี ไอ ไอ พอสังเขปคืออะไรยังไงบ้างคะ
ครับผม ดี ไอ ไอ Aesthetic Clinic นะครับเป็นคลินิกนะครับที่ดูแลในเรื่องของความงามนะครับแบบครบวงจรนะครับ
คุณหมอคะคือในยุคแบบนี้เนอะการขยายสาขาหลายคนก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน แต่นี่เป็นสาขาล่าสุดสาขาที่
ใช่ พารากอนใช่สาขาที่สาม
สาม อ่าที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่า มุมมองหรือว่าโอกาสทางธุรกิจของ ดี ไอ กับการเปิดสาขาล่าสุดที่นี่ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าศูนย์การค้าสยามพารากอนเนี่ยคือเป็นเป็นทำเลทองนะครับคือทุกคนน่ะเวลามาแล้วก็ทุกคนก็นึกถึงสยามพารากอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้น อันดับแรกเลยเรื่องของทำเลสยามพารากอนนี่คือสุดยอดนะครับอันดับที่สองคือในช่วงที่ผ่านมาโควิดถูกไหมครับทุกคนจะคิดว่าอ๋อเรายังไม่อยากจะเก็บเงินไปลงทุนอย่างอื่นเราอยากจะเก็บเงินเอาไว้ไม่อยากจะรีบแบบลงทุนแต่ว่าณตอนนี้ถ้าเราดูทั่วโลกโควิดจบแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มสตาร์ทก่อนก็เท่ากับว่าเราได้ออกตัวได้เร็วกว่า
อืม ค่ะ
เพราะนั้นจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจว่าสยามพารากอนเป็นสาขาต่อไปที่เราจะต้องมาเปิดแล้วเราก็สามารถเปิดแล้วก็พบว่าประสบความสำเร็จ ได้รับการตอบรับที่ดีมากด้วยครับผม
อืม
ในสาขาสยามพารากอนเนี่ยคือเราจะให้การบริการแบบพรีเมียมอย่างที่บอกให้ความรู้สึกว่าพอเวลาคุณมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เหมือนมาคลินิกนะ
อืม
เออให้ความรู้สึกว่าบางทีเหมือนคุณมาแบบมา relax มาสปาบางทีบาง feeling เหมือนมาบ้านด้วยซ้ำเพราะว่าเราจะมีห้อง วี ไอ พี ซึ่งมี Netflix ให้ดูมีเครื่องนวดเก้าอี้นวดคือทุกอย่างจะทำให้คนไข้รู้สึกว่าโอเคมันแบบรู้สึกสบายจริงๆแล้วคือการให้บริการที่แบบเป็นพรีเมียมสุดๆนะครับผม
อ่าดังนั้นพอพูดถึงตรงนี้แล้วถ้าอยากเห็นภาพเดี๋ยวเป็นให้คุณหมอปาร์ตี้
ได้เลยครับ
พาเป็นไปลองดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ยินดีครับผม
เราเดินมาถึงห้องนี้ค่ะห้องแรกของเรานี่เป็นพระเอก
ใช่ ใช่ที่เราบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดรอยดำแล้วก็กระตุ้นสร้างคอลลาเจนอย่างที่หมอบอกนะครับว่าปกติแล้วเลเซอร์เครื่องนึงก็จะทำได้ได้หนึ่งเรื่องเนาะอย่างเช่นลบรอยดำลบรอยแดงแต่ว่าเลเซอร์เครื่องนี้ด้วยความที่คลื่นความถี่ของตัวเลเซอร์มันเป็นระดับ
ค่ะ อืม
picosecond ก็คือหนึ่งในล้านล้านวินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากในเรื่องของการเขาเรียกว่ากำจัดเม็ดสีเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสร้างคอลลาเจนด้วยนะครับโดยที่คลินิกของเราเนี่ยจะยิงให้ทั้งหมดห้าโหมดเลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ยิงตั้งแต่เรื่องของการปรับเม็ดสีทั่วหน้านะครับเน้นลบรอยดำนะครับยิงฝีปากชมพูด้วย ยิงกระตุ้นสร้างคอลลาเจนเพื่อกระชับรูขุมขนและสุดท้ายยิงหลุมสิวด้วยถ้าคนไข้แบบมีปัญหาทั้งหมดเราก็ยิงให้ทั้งหมดเลย
เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งห้องนี่แล้วก็เป็นพระเอกนะอีกหนึ่งตัวเหมือนกันที่ห้ามพลาดคืออะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ ตัวนี้ก็เป็น ใช่อีกหนึ่งตัวตัวนี้ที่ชื่อว่าเป็นตัวที่ชื่อว่า Ulthera นะครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ย Ulthera ใช้ในการยิงยกกระชับอย่างเดียวใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ Foxy Eye คือแบบที่เหมือนแบบตาเฉียวๆตายกๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบเดี๋ยวนี้ก็เป็นเทรนด์นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนะครับตัวของ
ค่ะ
Ulthera เนี่ยเราจะมีเทคนิคการยิงอันใหม่ที่เราเรียกว่าเป็น New Ulthera Advanced เอส พี ที Technique
โอ้โหเดี๋ยวก่อนค่ะคุณหมอศัพท์แสงภาษาอังกฤษยาวมากสรุปภาษาไทยเลยค่ะ
ก็คือว่าจะช่วยเรื่องของเป็นเทคนิคใหม่ที่ยิงในเรื่องของการยกคิ้วได้นะครับยิงกระชับรูขุมขนได้ด้วยเป็นเทคนิคใหม่นะครับเป็นเทคนิคใหม่ที่ที่ยิงกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะอย่างที่บอกยิงเฉพาะยกกระชับใช่แต่เดี๋ยวนี้คือยิงแบบเปิดตายิงยกตายิงกระชับรูขุมขนก็ได้นะแล้ว
กระชับ อ่ะ อืม
บางทีใช้ยิงหลุมสิวได้ด้วยตอนนี้
อ๋อ
ใช่ก็เป็นเทคนิคใหม่นะครับ
โดยเฉพาะแบบในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้แบบมาผ่อนคลายอะไรที่นี่ได้เห็นบอกว่าเอ๊ะใน กรณีที่ที่นี่เป็นสาขาใหม่นะคะเปิดล่าสุดที่สยามพารากอน
ใช่ ใช่
มีโปรโมชั่นอะไรยังไงไหมคะคุณหมอคะ
ครับถ้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถ add ไลน์ได้นะครับที่ แอท ดี ไอ ไอ Aesthetic นะครับผมวันนี้มีโปรโมชั่นแน่นอนครับ
อืม อ่าดังนั้นนะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ใครอยากมาสวยมาเสริมความสวยความสดใสผ่อนคลายก็มากันได้ที่ ดี ไอ วันนี้ขอบคุณคุณหมอปาร์ตี้มากค่ะ
ยินดีมากครับผมสวัสดีครับ
มาเสริมความสวยความงามกันต่อนะสำหรับเล็บมือและก็เล็บเท้านะคะกับชบาเนลค่ะคุณผู้ชมที่นี่เป็นสาขาล่าสุดนะสาขาที่สิบเอ็ดที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวตามกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีคุณเก่งค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับคุณเพน
โอ้โหคือตอนนี้เป็นเข้ามาอยู่ภายในร้านชบา
ครับ
นะคะซึ่งจะบอกว่าสาขานี้เป็นสาขาที่สิบเอ็ดแล้วเปิดที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนแน่นอนว่าอะไรใหม่ๆมีความแตกต่างโดดเด่นมีที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับ ถูกครับ
อันดับแรกเดี๋ยวให้คุณเก่งเล่าให้ฟังก่อนคร่าวๆสำหรับชบาอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆชบาที่สาขาสยามพารากอนเนี่ย คือที่เราเลือกเปิดที่สาขาสยามพารากอนเนี่ยเนื่องจากว่าทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วครับว่า สยามพารากอนเนี่ยเป็น world class shopping destination นะครับ เพราะฉะนั้นทำเลที่มีศักยภาพที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งที่ แน่นอนเราก็ พยายามจีบเขาให้นานมากแล้ว จนกว่าจะได้พื้นที่มาครับ
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นพอเราได้พื้นที่มาแล้วปุ๊บเนี่ยโจทย์ของเราคือทำยังไงให้ให้พร้อมที่จะรับลูกค้าของสยามพารากอนให้ได้ดีที่สุดครับเราก็จะมีการออกแบบโดยการใช้หินอ่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้ตัว Stainless Rose Gold เข้าไป
อืม
ครับ
และที่นี่เห็นบอกว่าเป็นได้ข่าวมันมีความพิเศษ
ครับ
แตกต่างจากสาขาอื่นด้วย
ครับด้วยความที่คือเราเนี่ยห่วงเรื่องของ ความปลอดภัยและความสะอาดของของลูกค้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สยามพารากอนเนี่ยออกแบบแล้วก็ใส่ระบบดูดอากาศหรือ
ค่ะ
exhaust ให้เราเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาใช้บริการที่เนี่ยจะมั่นใจและสบายใจได้ว่าเข้ามาแล้วจะไม่มีกลิ่นสารเคมีหรือต่างๆแน่นอน
อืม และในช่วงโควิดค่ะคุณเก่งคะคือปริมาณลูกค้ามันมีมากน้อยแค่ไหนคือมันลดน้อยลงไหมอะไรยังไงไหมคะ
ครับช่วงโควิดก็จริงๆถามว่าเราหนักไหมเราก็หนักนะฮะเพราะว่า
อืม
ทุกสาขาเราอยู่ในห้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่ห้างปิด
ค่ะ
เราก็ถูกระงับการให้บริการไปอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราถามว่าลำบากเราลำบากแน่นอนแต่ช่วงที่พอเปิดกลับมาได้เนี่ยเราก็เน้นทำการตลาดแบบค่อนข้างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการตลาดออนไลน์ใน Facebook นะครับใน Instagram หรือว่าใน เอ่อ TikTok นะครับเพื่อจะเป็นช่องทางเพื่อจะแจ้งให้ทุกคนรู้ว่าเราพร้อมเรากลับมาเปิดแล้วนะด้วยมาตรฐานของการดูแลความสะอาดแบบเข้มข้น นะครับทำให้ลูกค้าประจำของเราเนี่ยยังยังคงกลับมาใช้บริการอย่างเหนียวแน่น
อืม ตอนนี้ถ้าสมมติพูดถึงจำนวนถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนกับการกลับมาแล้วคะ
ผมว่าได้กลับมาเกินเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
โอ้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นข่าวดีของผู้ประกอบการในยุคแบบนี้
ใช่ครับ
นะดังนั้นเพนมาอยู่ที่สาขาใหม่ที่นี่แล้วนะเดี๋ยวให้คุณเก่งพาเพนดู จุดเด่นต่างๆที่จะบอกว่าน่าสนใจมากนะไหนๆมามาร้านทำเล็บต้องไปดูเรื่องของสีเล็บเรื่องของเก้าองเก้าอี้ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ สีทาเล็บนะโอ้โหมันเยอะมากคุณเก่งมันมีความแตกต่างหรืออะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับจริงๆอยากให้อย่างนี้ครับข้อแตกต่างของของชบานะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ย นำเข้าสินค้าเองนะครับเพราะฉะนั้นสีทาเล็บที่เราใช้เองเนี่ย จะไม่มีจากที่อื่น
อืม
อยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีมีที่เราที่เดียว
ทำไมทำไมถึงต้องนำเข้าเองเพราะอะไร
คือสีทาเล็บที่เราใช้เนี่ยเป็นแบบ eco friendly นะครับเป็น eco friendly หมายความว่าเรามีตัว oil บำรุงมีเคราตินมีวิตามินเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้ว่าหน้าเล็บเขาจะไม่ถูกทำลาย นะครับคือถ้าลูกค้าเนี่ย ไม่ต้องหยุดพักเล็บหมายความว่ารายได้เราก็ไม่หาย
อืมอันนี้ก็เออเป็นอีกหนึ่งความรู้นะเพราะว่าที่จริงแล้วสีมันมีหลากหลายแล้วมันมีให้เลือกเยอะมากจริงๆแล้วก็มีหลากหลายราคาด้วยนั่นคือที่สำคัญ
ถูกครับ ถูกครับ
อ๋อ อ่ะจากเรื่องของสีทาเล็บเดี๋ยวเราไปต่อกันตัวอีกตัวนึงค่ะ จากเรื่องของสีทาเล็บแล้วนะคะมากันที่เรื่องของที่หลายคนให้ความสำคัญในยุคโควิดแบบนี้คือเรื่องของความสะอาด
ครับ อืมครับ
เราเห็นตู้อันนี้คือตู้อะไรคะคุณเก่งคะ
ครับตัวนี้เป็นตู้อบ ยู วี
อือฮึ
ครับคือด้วยความที่พอโควิดออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคน concern เลยคือเรื่องของความสะอาดนะครับและความปลอดภัยนะที่ผลส่งผลต่อสุขภาพของทุกคนเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็มีการนำตู้อบ ยู วี มาเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าการใช้บริการของเขาในแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะได้ใช้บริการโดยที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผลิตภัณฑ์แล้วอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ใช้กับลูกค้าเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
ผ่านการฆ่าเชื้อ ยู วี ก่อนใช้บริการทุกครั้ง
อืม เรามาอีกหนึ่งไฮไลท์หรือพระเอกของร้านชบานั่นก็คือ
เก้าอี้สปาครับคุณเพน
มันยังไงบ้างคะ
ครับด้วยความที่อีกเมนู signature ของเราคือการทำสปามือและเท้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสปาคำว่าสปาคือการทำวารีบำบัดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเน้นสำคัญคือทรีทเมนต์ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยต้องเข้าถึง
ค่ะ
พื้นผิวของของลูกค้าให้มากที่สุด
อืม
นะครับเก้าอี้สปาเนี่ยก็จะมีอ่างจากุชี่นะครับที่จะมีตัว
ค่ะ
อุณหภูมิควบคุมนะครับความอุ่นของน้ำนะครับทำให้ทรีทเมนต์ของ ทรีทเมนต์แต่ละตัวเนี่ยนะครับทำให้การไหลเวียนของโลหิตเกิดขึ้นด้วยด้วยตัว Bubble Jet
อ๋อ ในการทำธุรกิจในยุคเศรษฐกิจแบบนี้สำหรับตัวชบาเองคุณเก่งวางเป้าหมายหรือวางกลยุทธ์อะไรยังไงบ้างคะสำหรับปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นปีที่หลายธุรกิจเพนไปพูดคุยบอกมันเป็นปีที่ท้าทายสำหรับตัวชบาเองยังไงบ้างคะ
จริงๆปีนี้ก็ต้องบอกนะเป็นปีที่ท้าทายกับเรามากเพราะว่ามันเหมือนกับเราเราเพิ่งเพิ่งกลับมาให้เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่เราต้อง ทำเน้นย้ำกับลูกค้าเลยคือ เราเปิดให้บริการแล้วและเรารักษามาตรการความสะอาดนะครับอย่างเข้มข้นนะเพื่อให้ลูกค้าสบายใจว่ามาใช้บริการแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดเรื่องของความสะอาดที่เกิดขึ้น
อืม อืม
นะครับ
อืมแล้วเราตั้งเป้าขยายสาขาเพิ่มมากน้อยแค่ไหนไหมคะสำหรับปีนี้ค่ะ
สิ้นปีนี้น่าจะมีอีกสองสาขา
อ่าเพราะตอนนี้ สิบเอ็ด สาขาแล้ว
ครับ
ดังนั้นใครที่สนใจนะคะมากันได้สำหรับสาขาล่าสุดของชบาที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนเชื่อได้ว่าถ้าเข้ามาแล้วคุณจะได้รับบริการที่สบายสะอาดมั่นใจและที่สำคัญสวยออกไปแน่นอนวันนี้ขอบคุณคุณเก่งมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สยามพารากอน Summer Wonder Tail ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ ทั้งลดทั้งแจกแบบกระหน่ำช็อปครบตามเงื่อนไขรับสยาม Gift Card สูงสุด สี่พัน ซื้อคอร์สความงาม คอร์สเดียวก็คุ้มแล้วค่ะสำหรับ Top Spender ที่ใช้จ่าย สองแสน บาทขึ้นไป รับฟรี Experience รักษา One Day Wellness Package สำหรับ หนึ่งท่าน มูลค่า สองหมื่นแปดพัน บาท จำกัดจำนวนสิทธิ์นะคะนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นผ่านวันสยามซูเปอร์แอปค่ะ เพียงช็อปครบ สองหมื่น บาทขึ้นไปต่อ sales slip รับทันที แปดร้อย วิสคอย จำกัดจำนวนอยู่ที่ ห้าสิบ สิทธิ์ตลอดรายการค่ะ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมาติดตามเรื่องราวของ Mercedes-Benz นะคะล่าสุดค่ะประกาศว่าเลิกจ้างพริตตี้ในทุกงานแสดงรถรายจะเป็นอย่างไรติดตามอีกสักครู่ค่ะ
สถาปนิก หกห้า โควิด Creators พึ่งพาอาศัย พบกับเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม และนวัตกรรมผลิตภัณฑ์